มีคนขับปะเนี่ยทำไมเปิดไฟเลี้ยวมาเลย นี่ทุกคนมาจอดแล้วนะคะ ขอเดินดูรอบรถก่อนเขาบอกว่าใช้กล้องทั้งหมด 29 ตัวนะ แล้วก็ใช้ระบบแบบ LiDAR กับเรดาร์นะคะ มีทั้งระบบเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่จำกัด วัดระยะอะไรด้วยนี่รอบข้าง เป็นรถของจากัวนะคะ Waymo อันนี้เป็นบริษัทของ Google นะคะ ก็มา แล้วข้างบนนี่ เต็มไปหมดเลยมีกล้องด้วย นี่เขาบอกว่า มาถึงแล้วให้เรา unlock นะมากด unlock ก่อน พอเราปลดล็อกปุ๊บมันก็จะมาเปิดตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวมอสนั่งหน้าเลยแล้วกัน ฮัลโหล
Hello Muscle.
ฮัลโหลมอสซาลาด้วย เห็นไหมไม่มีคนขับ แต่ว่าเขา มีเข็มขัด นี่แล้วก็มีหน้าจอนะคะเขาบอกว่า Good afternoon มอสซาลานะคะ ที่เราจะไปตลาดนะคะ ที่ Grand Central Market นะคะ ใส่ belt ถ้ามอสไม่ใส่ belt มันก็ไม่ยอมไปทุกคน เอาละรัดเข็มขัดแล้วเว้ย เอาดิ มาแล้วก็นี่ค่ะ start
Hello from Waymo. As we get going, just give us one
มันไปแล้วทุกคน
of
มันไปแล้ว เฮ้ย มันเตือนอะไรอะ Please set belt at the front อ่ะมอสก็ใส่แล้วนี่ อ๋อ พี่ตากล้องไม่ได้ใส่นะ นี่มันบอกเลยว่าต้องใส่เข็มขัด คือในรถเนี่ยสามารถนั่งได้ทั้งหมด 4 คนนะคะ โอ้โห ลั่นเลย ใส่หรือยัง
Also use the app for passenger screen.
โอเค
Speak to a rider support.
นี่เขาบอกว่าเรามานั่งในรถเนี่ย เรา สามารถ
In the rare case of an emergency,
เขาจะมี support นะคะ ที่เราสามารถโทรคุยได้
rider support will connect with you
ทุกคนตอนนี้ข้าง หน้าคือไฟแดงนะคะ มันก็จอดละ
Finally, relax and thank you for riding with us.
นี่ เขาบอกว่าให้เรา relax แล้วมอจะ relax ยังไงทุกคนตื่นเต้นมาก ใช้เวลานะคะ ทั้งหมด 24 นาทีนะคะ จะถึงตอนเที่ยง 25 ตอนนี้รถยนต์ไร้คนขับกำลังรอเลี้ยวซ้ายนะคะ คือการเลี้ยวซ้ายมันจะต้องอยู่เลนตรงนี้ใช่ไหม คือพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะคะ เป็นแบบอเมริกานะ แล้วดูข้างหน้ามีรถ เราจะต้องเลี้ยวไปเลนนู้น พวงมาลัยไปแล้วไปแล้ว มั่นใจได้ไงว่าไม่มีรถอะ นี่เขาบอกว่าห้ามจับนะ คือนั่งได้4 คนก็จริงแต่เราห้ามไปยุ่งเลย แยกแยก <laughs> เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เสียวอะ เส้นทางของรถนะคะ ทุกคนเห็นฟ้าๆตรงนี้ป่ะ อันนี้คือบอกว่าตอนนี้ข้างหน้ามีรถนะคะ อันนี้คือจอสิ่งที่เราเห็นนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Waymo สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบระบบ LiDAR เรดาร์นะคะ กล้องอันนี้นะคะ เอาไว้ เอาไว้ถ่ายเราบันทึกเรา แต่ว่าเขาจะไม่อัดเสียงนะคะ Yes, I'm so scared. This is my first time.
Oh, this is your first time?
Yeah, so excited.
Yeah, well, good for you.
Okay.
Have a great day.
Okay, thank you. ก็เนี่ยค่ะ ใครผ่านก็บอกว่าน่ากลัวเปล่าน่ากลัวเปล่าก็บอกความจริงไปก็มันน่ากลัวนะทุกคน อ่ะเลี้ยวละ อันนี้มีคนข้าม ถนน
Getting close. Don't leave your belongings right away. Grab your stuff now.
ระยะการมองของ Waymo เขาจะไกลกว่าเรานะคะเอออย่าเอ้ยตัดหน้าตัดหน้าเอ้ยยังไงยังไง <laughs> เมื่อกี้เหมือนเขาจะเลี้ยว แล้วของเราก็เหมือนจะหยุดเคยบ้างมันจะเป็นช่วงที่แบบ เฮ้ยฉันจะไปหรือแกจะไปอะไรอย่างเงี้ย ไฟเขียว อ๋อนางจะเลี้ยวซ้าย โอเค